สร้างชาติในอวกาศ นักวิทยาศาสตร์รัสเซียตั้งเป้า เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พลเมืองของโลกก้าวใกล้เป้าหมายของการละทิ้งโลกใบนี้ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในอวกาศเข้าไปอีกขั้น เมื่อดร.อีโกอาเชเบลีนักธุรกิจรัสเซียและนักวิทยาศาสตร์ ประกาศแผนการสร้างชาติ Asgardia ในอวกาศ Asgardia ตั้งตามชื่อเมืองในท้องฟ้าจากตำนานนอร์สโบราณ หรือก็คือบ้านของ Thor นั่นเอง Asgardia มีจุดมุ่งหมายทางปรัชญาหลากหลาย อย่างเช่น ปลูกฝังความสงบสุข หรือสร้างพื้นที่สำหรับมนุษยชาติ เพื่อกำจัดความขัดแย้งแบบที่เกิดขึ้นบนโลก และก็เพื่อปกป้องโลกจากภัยคุกคาม คาดว่า Asgardia ยังจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักวิทยาศาสตร์ในการดำเนินการวิจัยส่วนตัวแบบไร้ข้อจำกัด ดร.อีโกและทีมงานต้องการให้ทุกคนสามารถไปถึงอวกาศได้ โดยไม่คำนึงว่าคุณมาจากที่ไหน เพียงแค่กรอกแบบฟอร์มใบสมัครออนไลน์ที่เว็บไซต์ของ Asgardia พวกเขาก็จะกลายเป็น Asgardian ทันที ดร.รายนี้กล่าวว่า หากมีผู้สมัครมากกว่า 100,000 ราย ลงทะเบียนเป็นพลเมืองของ Asgardia แล้วก็ พวกเขาก็จะมีสิทธิ์เป็นสมาชิกของสหประชาชาติได้ทันที แต่เดี๋ยวนะ ถ้าอยากจะกลายเป็นประเทศเอกราชหรือรัฐ ประเทศส่วนใหญ่ของสมาชิกสหประชาชาติ จะต้องยอมรับ Asgardia ข้อนี้น่าจะยากนิดนึงเนาะ อีกอย่างก็คือไม่ใช่ว่าเป็นสมาชิกแล้วจะได้ไปอวกาศเลยนะ ดูท่ายังคงต้องรอกันอีกนานเลย เพราะขณะนี้การระดมทุนของ Asgardia จะผ่านการระดมเงินส่วนบุคคล ส่วนการจัดแคมเปญเพื่อขอแรงสนับสนุนจากฝูงชน จะถูกจัดขึ้นเร็วๆนี้ คุณล่ะคะ อยากเป็น Asgardian บ้างไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ